เลยนะคะเพราะว่าเรื่องของตับเดี๋ยวไปดูสถิติกันนะ
ครับอ่ะ
อย่างสถิติเนี่ยนะคะไขมันในตับเนี่ยนะอย่างสมมุติว่าในประเทศไทยเนี่ยชายไทยหญิงไทยเนี่ยเป็นกันถึง
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นผู้ชายเนี่ยถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ผู้ชายจะเป็นเยอะ
หุ้ย ผู้ชายมีอัตราเสี่ยงมากกว่าอีกนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนผู้หญิงก็ไม่ใช่ไม่เป็นนะก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหมือนกันนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นสถิติค่ะเรื่องของมะเร็งตับฆ่าชีวิตคนไทยซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่ถ้าทั่วโลกเลยนะถ้าทั่วโลกเลยประเทศไทยเราอยู่อันดับแปด
ครับ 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 ฟังแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่ดี
ไม่ดีค่ะ
เอาล่ะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลไปทุกอย่างนี้ครับมีทางออกเสมอครับและในวันนี้นะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับตับอวัยวะที่สำคัญอันดับต้นๆของร่างกายของเรากันเลยนะครับเอาล่ะขอเชิญนะครับคุณสุวพีพรสิริเกียรตินะครับหรือว่าคุณจ๋านั่นเองครับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและสารสกัดจากธรรมชาติครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่จ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
โอ้โหต้องถามจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วถึงสถิติเรื่องของตับค่ะว่ามันน่ากลัวมากเราต้องดูแลให้ดีพูดถึงเรื่องของตับค่ะมันสำคัญมากน้อยขนาดไหนอะคุณจ๋าคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ค่ะตับเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายแล้วก็ทำงานอยู่ตลอดเลย
อ๋อ
ยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงไม่ได้หยุดเลยในการที่จะกำจัดของเสียแล้วก็กำจัดสารพิษออกจากร่างกาย
อืม ค่ะ อ
แม้แต่
แบบนี้ค่ะ
ืม
ตอนนอนเนี่ยนะครับคุณจ๋า
ใช่ค่ะตอนนอนก็ยังทำงานอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยยังไม่หมดนะคะไม่ใช่แค่กำจัดของเสียแต่เขายังสร้างสารที่จำเป็นต่อร่างกายยกตัวอย่างเช่นตัวน้ำดีที่เอาไว้ใช้ย่อยไขมันของเราเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ยังทำหน้าที่ในการสะสมพลังงานแล้วก็สะสมอาหารให้กับร่างกายของเราทำให้เราเนี่ย
อืม โอ้ ค่ะ
ยังคงเป็นร่างกายอย่างนี้อยู่ได้แบบ
อ
อ๋
นี้ค่ะ
ื
ถ้าให้
ม
อ
เปรียบเลยเนี่ยก็เหมือนเป็นโรงงานทรงประสิทธิภาพขนาดใหญ่โรงงานหนึ่งเลยที่เรา
โอ้โห โอ้
อืม
ไม่สามารถให้มันปิดตัวลงได้เลยแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการบำรุงตับเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเราคงไม่อยากให้โรงงานอันนี้มันปิดตัวลง
อืม
อ่ะทีนี้ครับพี่จ๋าครับสมมุติว่าถ้าตับของเรา
อืม
มีประสิทธิภาพที่ลดลง
ค่ะ
เออ
ผลมันจะเกิดอย่างไรบ้างครับ
ก็นึกถึงสภาพโรงงานที่มันผุพังเ
อ
อืม
พราะฉะนั้นืการทำงานของโรงงานนี้มันก็จะลดลงจะส่งผลเสียกับร่างกายหลายอย่างมากไม่
ม
อืม
อืม
ว่าจะเป็นอ่อนเพลีย
อืม
เหนื่อยง่ายทำให้ของเสียเนี่ยมันคั่งอยู่ในร่างกายนานๆแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
หรือแม้แต่การเลือดออกง่ายแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นผลที่มาจากตับ
อ๋อ เกี่ยวกับตับด้วยเหรอคะ
ด้วยเหมือนกันใช่เพราะฉะนั้นคือเราเนี่ยไม่ควรปล่อยให้ตับเนี่ยมันเหมือนกับไปจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นตับวายแล้วจนสุดท้ายเราต้องเสียชีวิตจริงๆสิ่งสำคัญนะคะคือพฤติกรรมการกินของเรา
โอ้ โอ้
ครับ
ที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเราเลยได้อาหารการกินที่มันเกินความพอดีและความเกินความพอดีเนี่ยทำให้เราเป็นโรคอ้วนแล้วพอโรคอ้วนเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งของความเสี่ยงเลยค่ะที่ทำให้เกิดเป็นไขมันพอกตับ
อืม ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนอ้วนเท่านั้นที่เป็นนะบาง
อืม
ใช่ค่ะ
คนเนี่ยข้างนอกดูผอมนะแต่พอ
ครับ
ใช่
ไปตรวจปุ๊บปรากฏว่ามีไขมันอ๋อ
ตับอ้วน
อ๋อ
ปรากฏ
แบบนั้น
เหรอ
ไปพอกตับจริงๆ
ไม่มีตับอ้วน
ใช่ค่ะ
ตับอ้วน
ก็คือไขมันมันไปพอกตับอยู่แบบนี้ค่ะ
ใช
อ๋อเห่รอ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะอยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไมไขมันมันถึงไปพอกตับ
โอ้โห
เพราะว่าเวลาเรากินอะไรที่มันอาจจะมีไขมันเยอะๆๆๆๆหรือว่าเราเริ่มแบบน้ำหนักขึ้นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
มันคือมันปัจจัยมันคืออะไรแล้วอาการมันยังไงอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะไขมันพอกตับเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ระยะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะระยะเริ่มแรกเนี่ยมันคือเป็นระยะที่เหมือนกับร่างกายเนี่ยตับตัวตับเองเนี่ยมันมีไข
ฮะฮะ
ค่ะ
มันมาแค่สะสมแต่ยังไม่มีการอักเสบอะไรเลย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันยังไม่แสดงอาการอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอมันไม่แสดงอาการเนี่ยคนไทยก็เลยไม่รู้
ครับ
อืม
ว่าเป็น
อืม
ก็เลยปล่อยปละละเลยแต่จริงๆ
ค่ะ
keyword มันอยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ลดไขมันได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ค่ะมันจะทำให้เราไม่ได้เป็นไขมันพอกตับในระยะถัดๆไปก็คือ
อืม
อืม
คือมันมีโอกาสที่จะน้อยลงได้อืม
เราสามารถ ใช่เพราะเราสามารถลดมันได้เพราะว่ามันยังไม่ทันได้ทำลายอะไรเนื้อตับเราเลยแบบ
ค่ะ อ
ฮะ
นี้ค่ะยัง
ืม
พี่
ไม่มีการอักเสบเกิดขึ้นเลยแบบ
ค่ะ
ก่อนจะไประยะที่สองพี่จ๋าในระยะที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถสังเกตอาการตัวเองได้ไหมจริงเหรอ
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะนอกจากเราไปตรวจร่างกายอย่าง
เหรอ
ต้องตรวจ
ที่บอก
โอ้โหน่า
เท่านั้นถึงจะรู
ใช่ค่ะใช่
กลัวมาก้เลยอ่ะ
เพราะว่าคนในครอบครัวอย่างพี่ชายอ่ะ
แล้ว
ครับ
คือก็ไม่ไปตรวจก็ไม่รู้ พอไปตรวจปุ๊บเป็นนะ
ค่ะ
อ้าวเหรอ
ไขมันพอกตับ
อือฮึ
แต่ว่าอยู่ในระยะแรกแล้วก็กลับมาปรับเรื่องของอาหาร
ค่ะ ใช่
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลตัวเองได้
แบบนั้น ใช่แต่คนหลายหลายคนก็ไม่รู้พอไม่รู้เสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้ตัวเองไปถึงระยะที่สอง
อืม นั่นน่ะสิอันนี้น่า
พอ
อืม
กลัว
ระยะที่สองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปล่อยการอักเสบเนี่ยค่ะให้มันนานเกินหกเดือน
ครับ
มันจะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังใช่ซึ่ง
อันนี้เริ่มแสดงอาการยังคะ
อืม
อันนี้เริ่มแสดงอาการแล้วค่ะก็คืออาการของมันเนี่ยก็คือจะเป็นอ่อนเพลีย
ยังไงคะพี่จ๋า
อื
เหนื่อยง่ายหรือว่า
อืม อืม
ม
มีอาการป่วยง่ายๆป่วยบ่อยๆคราวนี้เนี่ยร่างกายเนี่ยมันก็เลยเริ่มอยากจะซ่อมตัวเองเพราะฉะนั้นมันพอมันซ่อมตัวเองเนี่ยมันซ่อมด้วยการสร้างผังผืดขึ้นมายึดเกาะ
ค่ะ โอ้
อ๋อ
เซลล์ตับเอาไว้ด้วยกัน พอมันยึดเสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นผังผืดอาการมันก็จะเริ่มรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าก็จะมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองมีอาการ
ค่ะ โอ้ย ค่ะ
ร่างกายเนี่ยมันจะช้ำๆง่ายๆหรือว่ามี
อืม
เบื่ออาหาร
อืม
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ
อ่ะขั้นที่สามว่าน่ากลัวแล้ว
ใช่
ครับ
แต่เห็นพี่จ๋าบอกว่ามีสี่ระยะระยะที่สี่ยังไงคะ
ใช่ค่ะสี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยเพราะว่าอันที่สี่เนี่ยคือเซลล์ตับเนี่ยมันจะถูกทำลายไปมากๆแล้วเพราะฉะนั้นคือตับเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติละ
อืม อืม โอ้โ
ครับ
ต้องอาศัยเครื่องต้องอาศัยอะไรในการช่วยมันทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ห ค่ะ อืม
มันอพอพังผืดมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันจะเริ่มกลายเป็นอาการตับแข็ง
โอ
ครับ
มีภาวะตับ้แข็งเข้ามา
อ๋อนี่อันนี้ฮะ
แล้วส่วนหนึ่งของการเป็นตับแข็งอะค่ะมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งตับได้แบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาการก็คือจะเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่าจะมีอาการท้องบวม
อ๋อ ฮะ อืม
ค่ะ
ท้องโตอะค่ะที่แบบเหมือนตัวผอมๆแต่ท้องโต
อืม แต่ท้องโ
อ
อย่างเดียวอย่างเงี้ยืค่ะ
ตอือหื
ม
แล้วก็จะมีอาการปวดท้อง
อ ค่ะ
น้ำหนักจะลดลงแล้วก็ร้ายแรงที่สุดเลยก็คือเสียชีวิตไปเลย
อืม นี
อืมครับผม
ค่ะ
่
โอ้โหเรื่องของปัจจัยเสี่ยงอะครับพี่จ๋าอะไรที่ทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงภาวะแบบ
นั่นสิ
ถ้าเล่าตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยสงสัยต้องยืนเศร้าอีกนาน
นี้บ้าง
จริงเหรอ
เลยค่ะ
ไว้อะไรกันเลยนะคะผมอ่ะเราลองเล่าหน่อยพี่จ๋า
อา ครับ
เพราะว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วแน่นอนละส่วนใหญ่ของคนไทยอะค่ะคือยังไงก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วอันเนี้ยเป็น
ครับ
อ๋อ
อันดับหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่มันมาแรงแซงโค้งก็คือที่เมื่อกี้เฉลยไปนิดนึงก็คือพฤติกรรมการกิน
อ่า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นการกินของมันของทอดพวกอาหารหมักดอง
อืม
พฤติกรรมของคนไทยที่ชอบกินของหวานล้างปาก
ครับ
หลังจากที่กินของคาวเสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆ ที่อาจจะคุมไม่ได้อย่างเช่นตัวน้ำตาลสูง
ครับ
อืม
ในเลือดแบบนี้ค่ะแล้วก็ยังมีการไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ โอ
อันนี้
้
อืม
ก็เสี่ยงมากๆ แล้วก็แม้แต่อายุ
ครับ
ที่เพิ่มขึ้นนะคะพวกนี้ล้วนแล้วแต่เสี่ยงที่ทำให้ตับเนี่ยมันเหมือนกับทำงานลดลงอยู่แล้ว
อืม
คือจริงๆ
ฮะ
อย่างที่บอกค่ะตับเนี่ยตั้งแต่เกิดมันก็ทำงานแล้วไหมคะ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้หยุดพักเลยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นยังไงมันพังอยู่แล้วเราก็
โอ้พี่จ๋า
โอ้โฮ
เลยต้องค่อยๆถนอมมันไปเรื่อยๆ
นี่
อ๋อ
แบบนี้
ครับคุณผู้ชมครับ
ถนอมยังไงอะ
คือเราเนี่ยควรจะต้องไปตรวจร่างกาย
อืม
ครับ
ทุกๆหกเดือนทุกๆหนึ่งปี
ค่ะ
อันนี้คืออันดับแรก
อืม
แต่เราเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณหมอได้ด้วยการปรับพฤติกรรม
ครับ
อะไรบ้าง
อย่างเช่นที่บอกไปก็คืองดอาหาร
ครับ
อืม
ที่มันเสี่ยงปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราได้ด้วยให้
อื
ครับ
มันทานแต่อาหารที่มันมีประโยชน์ครบห้าหมู่แบบนี้ค่ะแล้วยังมีในส่วนของอาหารที่ช่วยบำรุงตับดูแลตับของเราก็ได้
ม ค่ะ อืม
ครับ
ด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นที่เดี๋ยวนี้เรารับประทานกันเยอะๆค่ะก็จะเป็นสารสกัดจากตรีผลาเนาะ
อืม
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสารสกัดสมุนไพรจากสามตัวก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันใช้กันมาเป็นแบบ ห้าพันปีแล้ว
โอ้โฮ
โอ้โฮครับ
ใช่แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดจากอาร์ติโชกมันสามารถกระตุ้นการทำงานของตับได้
ครับ
ค่ะ
กระตุ้นการหลั่งของตัวน้ำดี
อืม
แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังลดในเรื่องของไขมัน
อ๋อ
แล้วก็ลดในส่วนของตัวไขมันพอกตับอะค่ะ
ค่ะ อื
อือฮึแล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ม
แล้วตัวต่อไปก็คือจะเป็นสารสกัดจากพลูคาว
ครับ
ค่ะ
พลูคาวเนี่ยก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
โอ้ดีมาก
ครับ
แบบนี้ค่ะ
เลยค่ะ
ตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวน้ำมันดอกคำฝอย ตัวนี้เนี่ยก็ลดไขมัน
ค่ะ
ลดน้ำตาลแล้วก็สามารถเพิ่มไขมันดีได้ด้วย
อืม เอาละครับ เดี๋ยวผมนี่จะอธิบายการทำงานคร่าวๆของ ไวตาเนเจอร์พลัส สารสกัดจากตรีผลาอาร์ติโชกให้ฟังนะครับ ก็คือนะฮะจะเข้าไปล้างสารพิษนะครับ ล้างไขมันที่ไม่ดีเนี่ยที่เกาะอยู่ตามตับของเราเนี่ยออกไปนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
และเมื่อล้างออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะทำหน้าที่คอยดักจับสารพิษและไขมันไม่ดี
อืม
ไม่ให้ออกมาพอกตับของเรานะฮะเท่านั้นยังไม่พอครับ
ค่ะ
ยังเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงครับ โดยนะครับจะเข้าไปเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะและที่สำคัญย้ำอีกครั้งกับซอฟต์เจลพืชนะคะ ที่มีส่วนผสมของน้ำมันจากดอกคำฝอยนะคะซึ่งก็จะทำให้การดูดซึมเข้าร่างกายก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเรามีเสียงตอบรับที่ดีมากจากผู้ที่เขาได้ลองทานผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าทานแล้วเห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเขาก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังผู้ที่ได้ใช้แล้วก็เห็นผลจริงๆกันเลยค่ะ
เมื่อก่อนเป็นคนชอบทานอาหารไม่เลือกของทอดของมันของหวานทานหมดอะไรอร่อยทานหมดพฤติกรรมการนอนอีกพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงานหนักนอนดึกไปตรวจสุขภาพประจำปี คุณหมอบอกว่าค่าตับสูงเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งตับ เราก็เครียดมากเลยเริ่มหันมาดูแลตัวเอง คุณหมอแนะนำว่าให้หาทานอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จนพี่สาวไปเจอไวตาเนเจอร์พลัสก็เลยลองมาทานดู ก็อาการก็ดีขึ้นก็ดีใจ ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ เข้าวัยเลขห้าก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆค่ะ เราก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆได้ทานเม็ดเดียวอยู่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราสองคนนะรวมไปถึงพี่จ๋าด้วยค่ะ จะมาจำแนกกันเลยนะว่าในหนึ่งซอฟต์เจลพืชเนี่ยนะคะของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวตาเนเจอร์พลัสเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยคือถ้าเป็นวัตถุดิบแบบสดๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ในเนี้ยมันเยอะขนาดไหนซึ่งเรามาให้อยู่ข้างหน้านี้แล้วค่ะ
อืม ใช่ฮะ
เห็นข้างหน้านี้ไหมคะเป็นไง
โอ้โห นี่คือวัตถุดิบแบบสดๆครับคุณผู้ชมค่รับผมมาเริ่มกันที่ตรีผลากันก่อนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสมอไทย
ใช ค่ะ ค่ะ
สมอพิเภกนะครับ มะขามป้อมนะครับนี่นะครับอาร์ติโชก
อืม ค่ะ
พลูคาว
อืม
และดอกคำฝอย
ดอกคำ
ล้นแก้ว
โอ้โห
แน่นมากจ้า
นี่คือแบบสดๆฮะคุณผู้ชมครับ
คือถ้าสมมติว่าความเข้มข้นเนาะรวม
ค่ะ
ครับ
กันทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยในหนึ่งเม็ดซอฟต์เจลพืชเนี่ยนะ
ครับ
คือต้องทานทั้งหมดนี่นะ
ใช่
ค่ะ
นี่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจับรวม
ใช่
ซึ่งรสชาติไม่น่าจะดี
กันเลยไหม ไม่น่าจะดี แล้วปริมาณก็ไม่น่าจะได้เดี๋ยวเราเทให้เห็นกันเลยว่า
ใช่ ใช่
นะฮะ
ทั้งหมดนี้ถ้ารวมกัน ถ้าจะเพิ่งกินในหนึ่งวันแล้วเทียบเท่ากับปริมาณหนึ่งเม็ดซอฟต์เจลพืชนี้มันเยอะขนาดไหนเทเลยเนาะ
ครับ ครับ อ่
ค่ะ
นะคะ
า
และอย่างที่เห็นตรงหน้าเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ได้ถูกรวมเอาไว้อยู่ในเนี่ยค่ะ ทางด้านของเม็ดซอฟต์เจลพืชนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหสะดวกมากในการรับประทานครับคุณผู้ชมค่รับ
ใช
เราที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้มาเริ่มจากตรีผลากันก่อนเลยนะครับประกอบไปด้วยสมอไทย
อืม
สมอวิเภก มะขามป้อมนะครับ ที่ข้างกระปุกเนี่ยระบุไปว่ามีปริมาณอย่างละ
ค่ะ
สามสิบ มิลลิกรัมนะฮะแต่ถ้าพูดถึงความเข้มข้นเมื่อนำมาเทียบนะฮะกับ
อืม นี่
ปริมาณวัตถุดิบแบบสดแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีปริมาณมากถึงอย่างละ สามร้อย มิลลิกรัมเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ หรือมากกว่า หนึ่งต่อสิบ เท่านั่นเองครับ
หรือเทียบง่ายๆก็คือถ้าเอาวัตถุดิบสดนี้ลงไปสกัดมานี่คือสามร้อยมิลลิกรัมสกัดมาตรงนี้คือสามสิบมิลลิกรัมต้อง
ใช่ ครับ โอ้โ
ที่เหลือเป็น
เท่านี้นะ
หใช่
กาก
ที่เหลือมันเป็นกาก
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
นะคะอ่ะมาต่อกันที่อาร์ติโชกกันต่อเนาะซึ่งที่ข้างกระปุกเขาระบุไว้ว่ามีห้ามิลลิกรัมนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงความเข้มข้นนะคะถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับวัตถุดิบสดแล้วเนี่ยจะมีปริมาณมากถึงเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อือหือ อีกหนึ่งอย่างนะครับ พลูคาวนั่นเองฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
ข้างกระปุกเนี่ยนะครับ ระบุไว้ว่ามีปริมาณ ห้า มิลลิกรัมเช่นเดียวกันนะครับ แต่หากพูดถึงความเข้มข้นนะครับ เมื่อเทียบกับวัตถุดิบแบบสดแล้ว
ค่ะ
จะมีปริมาณมากถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่เห็นเลยและสุดท้ายที่บอกว่าเยอะที่สุดเลย
ฮะ
นั่นก็คือน้ำมันดอกคำฝอยค่ะข้างกระปุกเนี่ยเขาจะระบุไว้ว่ามีปริมาณมากถึง สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ แต่กว่าจะสกัดออกมาได้นะคะ จะมาเป็นน้ำมันได้แบบนี้เนี่ยต้องใช้ดอกคำฝอยเป็นจำนวนมาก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 เสียงสูงเลยเห็นไหมเพราะมันเยอะมากจริงๆคุณผู้ชม
พี่เกดครับผมนะทานไหวไหมครับถามตรงๆฮะ
อันเดียวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากที่มาให้ความรู้นะครับจำลองสถานการณ์จริงที่เป็นประโยชน์เนื้อหาสาระมากมายจริงๆขอบคุณพี่จ๋ามากครับ
ขอบคุณค่ะ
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 เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งเสียงตอบรับนะคะจากผู้ที่ได้ลองทานผลิตภัณฑ์ไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชกนะคะมีอีกหนึ่งท่านที่เขาบอกว่าเขาทานแล้วเขาชอบมากเลยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออทานแล้วมันได้ผลเห็นผลเขาก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเราได้ฟังกันเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ฮะ ครับ อืม
ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาเยอะปาร์ตี้กับเพื่อนๆแทบทุกวันเลยครับจนบางทีก็ลืมคิดถึงผลเสียกับชีวิตในอนาคตจนตอนนี้อายุเริ่มเยอะขึ้นพอเข้าเลขสี่ก็เริ่มมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนแรงเลยไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่า เริ่มมีอาการไขมันพอกตับในระยะแรกๆตอนนั้นผมเครียดมากครับกลัวว่าจะเป็นมะเร็งตับและกลัวว่าปลายทางจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงผมจึงต้องรีบปรับพฤติกรรมทุกอย่างทั้งการกินการใช้ชีวิตและรักษากับคุณหมอควบคู่ไปด้วยและพอกลับไปตรวจกับคุณหมออีกทีหนึ่งปรากฏว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นผมพยายามหาตัวช่วยเสริมอื่นๆจนมีเพื่อนแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวตาเนเจอร์พลัสพอผมได้ลองทานไปสักระยะแล้วกลับไปตรวจกับคุณหมอใหม่ภาวะไขมันพอกตับของผมดีขึ้นก็เลยทานมาตลอดตอนนี้ก็ยังทานอยู่ครับก็เลยอยากให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับได้ลองทานดูครับ
น่าชื่นใจจริงๆนะครับผมนะฮะยินดีกับผู้ใช้จริงด้วยที่มีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะครับ